Isa Showa Tosai สิบเจ็ด เซนนะครับ เพศไม่ชัดเกิด สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวนี้ก็เป็นปลาที่ผมเอาลงประมูลไปแล้วนะครับ งานเชียงใหม่นะครับ แต่ว่าตอนนั้นไม่มีลูกค้า bid นะครับ ใน cer กับบนเว็บเนี่ยผมระบุ สิบเจ็ด ไปหมดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะได้ทำงานง่ายนะครับ แล้วก็เร็ว นะครับ ซึ่งตอนก่อนงานเชียงใหม่ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดคือ สิบแปด นะครับ ปัจจุบันเนี่ยน่าจะมีสักสิบเก้าแล้ว นะครับ ก็ลายตัวนี้สวยงามนะเป็นคินได จริงก็ปั้นต่อนะคอนต่อก็ประกวดได้นะครับ เหลือดำที่หน้าหน่อยนะครับ ดำที่หน้าแล้วก็คาตาชิมิชิเนี่ยนะครับ แล้วก็บนตัวก็ยังมีดำไม่เห็นอีกหลายจุดนะครับ เป็นทางลึกๆนะครับเท่าที่ผมเห็น ปากก็มาแล้วนะครับ แดงตัวนี้เป็นชิ้นเล็กก็จริงนะครับ แต่วางได้สวยงามนะครับ แล้วก็เรียบร้อย เซฟอยู่ ก็เพศก็จะระบุ Unknown ทุกตัวนะครับ อีเวนต์นี้ เป็นคินไดโชว่าที่ ดูดีเลยนะตัวนี้ ตัวหนึ่ง ในอีเวนต์นี้นะครับ ดำตรงนี้ก็ดูเริ่มจะมาแล้วนะครับ เริ่มดำตัวนี้ผมว่าก็เป็นดำแท้แล้วนะครับ เหลือให้มันขึ้นมาเฉยๆ แดงก็โทนแดงก็ถือว่าพร้อมแล้วนะครับ จริงๆ เพราะตัวนี้ผมเคยจะเอาไปประกวดนะ แต่ว่าไม่มีลูกค้าบิดก็เลยไม่ได้ไม่ได้เอาไปนะครับ ก็อีเวนต์นี้ก็เปิดให้ลุยกันใหม่นะครับ ผิวยังเด็กๆนะ ผิวยังดูบางๆ เด็กๆอยู่ ดูเลยครับ ขอบคุณมากครับ Isa Showa Tosai สิบเจ็ด เซน